ว่าน้องรถสเปคน้องรถประมาณใดเนาะน้องรถเพิ่น พอสาวโสดนี่เพิ่นต้องมีสเปคอยู่แล้วเนาะว่าบ่ฮู้ว่าสเปคคนแนวใดเฮาสิมาถามความเพิ่นเนี่ย <laughs> เฮาสิมาถามความรู้สึก สวัสดีกินดิบเด้อทุกคนเนาะเบิ่ง โอ้
แซ่บค่ะ
สวัสดีครับเหมือนกันต้อนรับเข้าสู่ช่องอันบ้านนอก พาสาวๆกินข้าวตลาดมออุบลเนาะ มาเบิ่งผู้สาวพร้อม สาวมออุบลคือหลาย นั่งจะคอจะแคอยู่เนาะ มาหาน้องรถเนาะน้องรถมากินข้าวกับน้องรถ อยู่มออุบลเนาะ ข้างหน้าเฮาก็จะเป็นสาวมออุบลเบิดเด้อทุกคนเนาะ ผู้บ่าวมออุบลผู้สาวมออุบลเนาะ โอ้ย เสียดายเนาะ อีเมียล่ะ <laughs> แจกผู้สาวก็หลาย <coughs> ตลาดมีเจริญหน้ามออุบลเนาะ ข้างในเป็นหม้องกินแต่ว่าเฮา สิกินหยังนี่ อ้วน
ร้านแรกแล้วจอดรถหนึ่ง ที่นี่เกิด
เฮาสิมากิน ตำบักหุ่ง สองเอ่ยน้อง
มื่นตาว่าเกิดอะไร
ไป กินเลย ไปสั่งก่อนดิล่ะ
ไม่ได้
ไปดูก่อนไป
รถมันผ่าน
ไปสั่งก่อนไป นั่งดูอะไรจะแจ้งมา ไป นี่ครับ ไปนั่งฝั่งโน้นดิล่ะว่า
ไม่เขานั่งฝั่งนี้ดี
มันค่อยแจ้ง ว่าไปสั่งอ๋อแล้วออเดอร์ป่ะ
นั่งนี่แหละน้องรถนั่งนี่ถูกแล้ว
มากินตำบักหุ่งเนาะทุกคนเนาะ
แล้วเขาไปเช็คก่อน
เขามาเช็ดให้ป่ะ
ปากกา อยากให้นั่งโต๊ะนี้
เขาแจ้ง เออ ไป
ขยับ
ได้อยู่ โอ้ย
ดำแดดมันเลยไปซื้อครีมขาวมาแต่ใส่เนาะบัด เดี๋ยวดูก่อน
กินข้าวทุกคนเนาะสั่งอะไรบ้าง
เมนูให้ติ๊กโอ้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องรถ
วันนี้มากิน โอ้มีก้อยดิบมีก้อยมะนาวด้วย เห็นไหมต่อ
เปิดบักนาว
มีตับหวานมีน้ำตกโอ้มีหลายอย่าง
อยากตำบักหุ่งไว้เปรี้ยวปาก บักอันหน่อยสิมาบ่ บ่มาจักเทื่อ เปลี่ยนแม่ใหม่มันแล้วอยู่
เอาข้าวเหนียวหมดทุกคนไหมหรือเอาข้าวสวย
เอาข้าวเหนียวเด้อ
เอาข้าวสวยดีกว่ามันอืดอ่ะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสองเขียนเลขสองเลยใช่ปะ
เอาตำอะไรน้องรถ
ใช่
ข้าวสวยหนึ่ง
เอาตำอะไรน้องรถเนี่ย
เออเอาตำอะไรดีให้เลือกตำก่อนเดี๋ยวขอเลือกต้ม
อยากตำยังวะ
เราจะเลือกต้มก่อน
ตำ
ว่าจะตำอะไร
จำอะไรก็ได้กินได้
เอาก้อยมะนาวไหม ดิบ
แกอยากตำปลารถอยากตำฮะเขา
เอามาสองตำก็ได้กินหมดไหมล่ะ
อยากสมปาก
ตำป่า ตำป่าเป็นอะไรที่ฉันไม่ชอบต้องเอาตำหรือเอาตำปูปลาร้าอีกอันหนึ่ง แค่นี้แหละ
เอาตำปลากับปูปลาร้า
กินได้อยู่แต่ไม่
กินง่ายๆเพราะ จะสิกินหยัง หมูกระทะก็
สุดว่ะ
บ่อยาก
แล้วก้อยเอาอะไรก้อยมะนาวดิบ ก้อยมะนาว มะนาว
ก้อยก็มีบ่
ก้อยมะนาวก็มีอร่อย เนี่ย
ก้อยก็มี
เดี๋ยวเพื่อนจะเพื่อนกินอยู่เนาะเดี๋ยวเอาก้อยมะนาวอร่อย
เออ
เอาแบบต้มอันหนึ่งไหม แค่นั้นเนาะ
อืม
สดน้ำเนาะ
โอ้ย ตำบักหุ่ง สีเป็นตาแซ่บแฮงโอ้ย โอ้ย โอ้ย เสียงเพลงก็บ่รู้ว่าสิมีลิขสิทธิ์บ่เนาะทุกคนเนาะเสียงเพลงก็ได้ ย้านบ่วิดอยู่นี่ บ่รับปิดเพลงให้บ่วะ
เพลงไทยสิ อันนี้ว่าน่าจะลิขสิทธิ์
บ่รู้ว่าเพลงสิมีลิขสิทธิ์บ่เนาะเพลงแบบประมาณนี้แหละ
เบิ่งจ้า
โอ้ คำใหญ่ๆเบิ่งให้จักบาท
แซ่บมาก เธอต้องเอาตำป่าไปทางนู้นสิ เดี๋ยวจะน้อยกินหอยอยู่ เดี๋ยวกินโบเบอร์ทีจะไหน
โอ้ย แซ่บหลายทุกคน
เอาก้อยมะนาว กับต้ม
กินอ่างหน้าทุกคนนะ
ทายให้แม่เบิ่งนะ
เบิ่งพุ่นทุกคน เฮ้ย สมใจอยากตำบักหุ่งมาหลาย
พี่เห็นส้มตำ
ไก่แซ่บไก่นัวนะทุกคน
ไม่ได้ถ่ายเอง
เอามากินข้าวแรกไก่ทุกคนเหมือน ลาบยังเนี่ย
ลาบหมู
ลาบหมู ต้มเนี่ยต้มแซ่บ
เออ เบิดบ่ บ่หลายดอกเว้ย
รู้ ปลาแดกมันซีไปตะกินแห้งทุกคน
เอาออกหัว
อ้าว
ถ่ายให้เฟซเบิ่งมา
ไม่ได้แซ่บเนาะแบบกินแบบ
เฟซ กินเบิดบ่นอนกินสามคน แก้ว ลาบหมูแล้วปล่อยบักนาว
สมใจอยากเนาะทุกคนเนาะ
อร่อย
วันนี้มากินข้าวไก่เนาะกินข้าวอยู่หน้าหม้อบนนะ กินข้าวอยู่หน้าหม้อ ได้เข้ามาแต่โดนพุ่นเนาะเข้ามาแต่ หมู่แต่โดนพุ่นเนาะ ผู้สาวมาบนก็หลายหลาย เข้าใจกับมาหากินข้าวนอกบ้านก็มาหาเบิ่งผู้สาวเนาะคนเนาะหาหนูหาอาหารตา สวัสดิ์สั่งก้อยบักนาว
หอยมะนาว
ก้อยบักนาวทุกคน
มันดิบนะ
เอ้ย
เอาถึงไหม
เรื่องนี้คนสั่งนี่แหละ
จีดีไปเลย
สวัสดิ์กินดิบเซ้ยเนาะ ไปทุกคนขอกินข้าวกินน้ำมาทุกคนนะผม เบิ่งซิมก้อยบักนาวเบิ่ง ก้อยบักนาวข้าวเป็นไงทุกคน เอากินอยู่บ่ดิบ ก้อยบักนาวมันก็สิแซ่บอีกแบบนึงเนาะมันสิแซ่บอีกแบบนึงมันได้สิได้อรรถรสมันสิบ่ขมเนาะ จะไปก้อยดิบ กินเถิน กินก่อนได้เนี่ย
กินเลยค่ะ
สาวๆต้องถ่ายรูปซะก่อนจะสิกินได้
โอ้ยปล่อยบักนาวเบิ้ง กันคำก่อน
หวานเนาะ
ง่ายเหรอเด้
สวานกินดิบเด้อทุกคนนะเบิ้ง โอ้
แซ่บค่ะ
สาวยังกินเนื้อดิบ สลัดก็กิน
อร่อย
สลัดก็กิน เอ้ย ทุกคนเนี่ยเขาอยากกินข้าวกินน้ำก่อนนะทุกคนเนาะโมว่าเขาสิลงไหนบ่เพราะว่าเพลงมันก็ ดังๆเหลือเกินเนาะ เพลงกับโมว่าสิมีลิขสิทธิ์บ่เขาจะลองตัดลงเบิ่งเนาะ เอ้ย สรุปแล้ว แฟนเดือดเติด แต่ละคนก้มหน้าก้มตา อิ่มไหมน้องรถ
อิ่ม
อิ่มไหมวะ
กินหลายกัน
เรากินหลายโพด เพื่อพี่น้องเดี๋ยวเขาจะพาพี่น้องมา ถามสาวผู้สาวเนาะ สาวน้องรถทุกคนนี่แหละเนาะสาวโสดสาวมออุบลราชธานีเนาะ
ใช่
ตอนนี้เขาถามเพิ่นว่าเพิ่น อ่ะคือจังหวัดเนี่ย
อ้าว
เราเอาแก่ไปอีกก็ได้เดี๋ยวไม่ได้ยิน
ได้ยินอยู่
ได้ยินเสียงเพลง
อันนี้เขาสิเข้าสู่ขั้นตอนสัมภาษณ์สาวโสดยังไม่ไกลกันเลยเจ็บจอเลย
สว่าง ได้ยินอยู่
เจ็บจะได้ยิน สัมภาษณ์สาวโสดเนาะว่าน้องรถสเปคน้องรถประมาณใดเนาะน้องรถเพิ่น พอสาวโสดนี่เพิ่นต้องมีสเปคอยู่แล้วเนาะว่าบ่ฮู้ว่าสเปคคนแนวใดเฮาสิมาถามความเพิ่นเนี่ย <laughs> เฮาสิมาถามความรู้สึกเพิ่นเนาะ เฮาจะมาถามความรู้สึกน้องรถทุกคนเนาะสเปคเพิ่นมักขาวมักดำมักแหล่เฮาก็สิฮู้นำกันตอนนี้แหละเนาะ มาสัมภาษณ์สาวโสดนำกันสิลองเนาะ อ่ะสเปคน้องรถประมาณไหนอ่ะชอบผู้บ่
แค่สเปกอาจจะบ่ได้
เออ
<laughs>
เอาสเปคก่อน
อ่าอ่า
ขาวดำ อ้วนเตี้ย
ยังไง
ส่วนมากเนาะคน
ยัง
<laughs>
เราก็จะประมาณคล้ายๆกันแหละ
คนเราก็ ยัง
ยังไง
ไงก็ได้ที่
อืม
อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
บู๊ ต่อนักเอกเหรอ
อ๋อทำไม ถามอีกอันทำไมพี่อาร์จะตอบว่าอะไร
เออ
เออตอบแบบนางเอกเนาะเออเออเออโอเคผ่านผ่านผ่านคำถามผ่านเอ้ยคำตอบผ่านเลย
เออ เออ
ตอบแบบสวยๆแบบโอ้โห โมมีขาวโมมีดำเลยเนาะ
อืม
ตอบแบบสวยๆไปเลย
อยู่ด้วยแล้วสบายใจ
เออ เดี๋ยว
ตากล้องกับไอบ่เศร้า
เราจะแจกวาร์ปได้ไหมเนี่ย
แกจะได้
Facebook เออ
เดี๋ยวให้พี่อันแปะ
เออ Facebook เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอแล้วทุกคนเนาะ นี่แหละรถสุกคนเนาะทุกคนเนาะ ไปจัง
แฟนเพลงภาษาไทย
ไผมักสเปคประมาณนี้ก็ลองทักมาจีบเพิ่นเนาะ
คน
ถ้าจีบได้บ่ได้ก็แล้วแต่เด้อเนาะเฮาอันนี้ก็บ่ฮู้เนาะผมก็บ่รับประกันเนาะก็เลยเราจะคุยเอา ตามสเปคที่น้องรถบอกไปเมื่อกี้เนี่ยเนาะว่าสิผ่านสเปคน้องรถบ่เนาะ ก็ลอง
ไม่ได้เกี่ยวกับอายุ
เ
เอ้ย
ไม่ได้เกี่ยวกับอายุ
เอ๊ะ
อออายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ
<laughs>
อ่า
เสียอายุ เสียอายุหลายอายุหน่อยก็คือบ่มีปัญหาน้องรถ คุยได้ทุกคนเนาะทุกคนเนาะ แต่หลักก็อยากให้เพิ่นเรียนจบเพิ่นแหละแต่ว่าก็บ่ได้ว่าให้เสียให้เอาผัวดอกเนาะแต่ว่าเราก็ บอกให้ฟังซื่อๆแจ้งสถานะว่าโสดซื่อๆเนาะ
บ่มีหยังอ้ายบ่มีคอนเทนต์
แต่หลักเขาหาคอนเทนต์บ่เจอเนาะก็เลยเขาก็เลยต้องพ่ายแบบนี้
อืม
นี่แหละ
เว้านัวหัวม่วนกันเนาะ
ตอนนี้น้องรถเรียนอยู่ ไหนนะ
อยู่ม.อุบลค่ะ
อ๋ออุบล ปีไหนแล้ว
ปีสองจะปีสามแล้ว
โอ้จะขึ้นปี3แล้ว
แตงโม
อันนี้ แก้เผ็ดนะคะ
เรียนอยู่คณะไหนนะ
เรียนอยู่คณะบริหารศาสตร์สาขาการบัญชีค่ะ
เออ โอ้สาวบริหารสาขาบัญชีเนาะ ใครสิเอาไปเป็นเมีย ก็สิได้ให้น้องรถไปละไปนับเงิน นับเงินผัวนะบอกง่ายๆซะเนาะเพราะว่าเรียนบัญชีเด้ <laughs> กล้องเอียง
<laughs>
ไว้ทุกคนเนาะคลิปนี้เฮาไว้ซ้ำนี่แหละ
มาสิทำท่าเจอคำถามนางเอกไปเลยติ
เป็น พอดี
คำตอบ
เออเจอคำตอบ
เจอคำตอบนางเอกก็ไปบ่เป็นนี่ก็นะทุกคนเนาะนี่เป็นบรรยากาศเล็กๆกันทุกคนเนาะไปจะพบกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ